สวัสดีครับสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้ครับมาดูกันครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านคุณครับเจ้าที่เจ้าทางครับที่บ้านครับที่คุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นคอนโดอพาร์ตเมนต์หรือเป็นบ้านของคุณนะครับมาดูกันครับว่าท่านครับเอ็นดูคุณไหมท่านรักคุณไหมนะครับหรือมีข้อความอะไรที่อยากจะบอกให้กับคุณนะครับก็คุณเลือกเป็นกองที่1ครับ2ครับแล้วไปดูคำทำนายกันครับกองที่1ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านคุณครับท่านเอ็นดูคุณท่านรักคุณไหมนะครับหรือมีข้อความอะไรที่ส่งถึงคุณนะครับ หมายเลข16ครับ หมายเลข11ครับโอเคหมายเลข89ครับต้องบอกว่านะครับถ้าถามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านคุณนะครับ <coughs> มีไหมมีแน่นอนนะครับ บางคนนะครับอยู่ในลักษณะของบ้านครับที่อยู่อาศัยบางคนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ทำงานนะครับบางคนเป็นอยู่ที่อาคารสูงต่างๆนะครับถ้าถามว่าท่านเอ็นดูคุณไหมนะครับท่านเอ็นดูคุณครับด้วยความที่คุณอาจจะกตัญญูกตเวทีครับต่อครอบครัวของคุณบางคนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับเป็นญาติผู้ใหญ่ครับที่ล่วงลับไปแล้วก็ได้นะครับหรือเป็น วิญญาณนะครับหรือเป็นบรรพบุรุษ ของบ้านหลังนี้นะครับหรือที่ที่คุณอยู่อาศัยเนี่ยนะครับ เป็นคนแก่นะครับที่อยู่ที่นี่มานานแล้วด้วยนะครับ ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณนะครับก็การที่คุณนะครับ กรวดน้ำนะครับหรือเอาน้ำให้ท่านนะครับหรือ อยากให้คุณเนี่ยนะครับ รักครับแล้วก็ มีความอ่อนโยนนะครับต้องบอกว่าบางคนเนี่ย มีหลายอารมณ์นะครับบางครั้งเนี่ยคุณอารมณ์ร้อนอารมณ์ฉุนเฉียวใช่ไหมครับอารมณ์ฉุนเฉียวเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ สภาวะต่างๆในบ้านนะครับมันไม่ดีนะครับดังนั้นผมรู้สึกว่าถ้าใครนะครับที่รู้สึกว่ามีปัญหาในครอบครัวหรืออะไรก็ตามนะครับเหมือนท่านเนี่ยก็อยากจะให้คุณครับ หันหน้าคุยกันครับกับครอบครัวของคุณหรือถ้าใครทำอยู่แล้วนะครับเป็นประจำโดยการ ดูแลพ่อแม่นะครับคนในครอบครัวญาติพี่น้องต่างๆดีอยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับและท่านเนี่ยจะบอกกับคุณว่าความกตัญญูกตเวทีเนี่ยจะส่งผลให้คุณนั้นประสบความสำเร็จด้วยครับแล้วก็การอ่อนน้อมถ่อมตนตรงนี้นะครับด้วยดังนั้นเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านคุณนะครับเจ้าที่เจ้าทางครับ ที่อยู่ในบ้านคุณอยากให้คุณลดอารมณ์นะครับสังเกตอารมณ์ลดความโกรธนะครับเปลี่ยนเป็นอารมณ์ยิ้มแย้มแจ่มใสตรงนี้เราท่านจะเอ็นดูรักคุณมากขึ้นครับและ ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ท่านกำลังจะบอกกับคุณนะครับในวันสำคัญต่างๆนะครับถ้าคุณแบบถวายน้ำให้พระนะครับหรือ ให้ถวายดอกไม้หรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้าคุณทำอยู่แล้วคือสิ่งที่ดีกับคุณมากๆตรงนี้ก็จะส่งผลนะครับให้คุณนั้น ได้พบเจอครับกับสิ่งดีๆต่อไปอีกนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับได้มาอีกใบหนึ่งนะครับก็ มันนะครับทำบุญทำทานในแบบที่คุณสามารถทำได้ตามแต่ละศาสนาที่คุณทำนะครับต้องบอกว่าเนี่ยครับมันเป็นลักษณะของความเจริญรุ่งเรืองคุณอยู่ในบ้านนี้แล้วดีครับอยู่ในบ้านนี้เราเจริญในหน้าที่การงานหรือการเงินถ้าคุณยังรู้สึกว่าไม่ดีปรับที่อารมณ์ความคิดของคุณเลยนะครับในลักษณะประมาณนี้เลยครับกองที่2ครับมาดูกันครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางประจำบ้านที่คุณอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโดไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยบ้านอะไรต่างๆของคุณมีข้อความอะไรอยากจะบอกกับคุณครับหลักๆเลยนะครับการกรวดน้ำทำบุญครับการทำบุญในงานศพครับหรือการทำบุญทำทานนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้เราก็ถามว่า ท่านมีอะไรจะบอกกับคุณนะครับถ้าถามว่าคือผมรู้สึกว่ามันมีเหมือน ที่ที่คุณอยู่อะครับมันมีเหมือนเนี่ยครับความสัมพันธ์นะครับที่มันเป็น third party นะครับ มันมีลักษณะของพลังงานเชิงลบต่างๆอยู่นะครับดังนั้นเนี่ย ในที่ที่คุณอยู่อะครับ เหมือนท่านนะครับก็รับรู้หรือเห็นนะครับผมรู้สึกว่าในไพ่ใบนี้ท่านเห็นนะครับในสิ่งที่คุณกำลังทำในสิ่งที่ดีหรือในสิ่งที่ไม่ดีนะครับผิดต่อครอบครัวผิดต่อคู่รักผิดต่อคนรักหรือความไม่ซื่อสัตย์นะครับสำหรับบางคนอันนี้สำหรับบางคนนะครับที่มาเจอมันเป็นภาพรวมๆหรือนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านนะครับ ต้องการนะครับให้คุณเนี่ยกรวดน้ำครับให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านนะครับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านผีบ้านผีเรือนที่บ้านนะครับผมรู้สึกว่าไพ่ใบนี้เนี่ยคือเหมือนท่านไม่ชอบอะไรบางอย่างนะครับที่คุณทำนะครับมันมีความลับหลังหรืออะไรต่างๆเหล่านั้นอยู่นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าบางครั้งเราทำอะไรไม่ดีนะครับเราอาจจะต้องขอขมาหรือขอก่อนบางทีอาจจะเป็นการเสียงดังนะครับหรือบางทีอาจจะเป็น ผมรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนไม่ซื่อสัตย์ต่างๆนะครับแล้วผมรู้สึกว่าสิ่งที่ท่านเนี่ยอยากจะ บอกนะครับให้กับคุณคือหมั่นทำบุญกรวดน้ำนะครับอุทิศส่วนกุศลแล้วก็ถ้าคุณมีโอกาสนะครับทำบุญนะครับ ในไพ่ใบนี้มันเป็นลักษณะของงานศพใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ายิ่งคุณทำงานเนี่ยเกี่ยวกับงานศพนะครับบริจาคโลงศพบริจาคทานหรือออกโรงทานนะครับหรือ มูลนิธิต่างๆตรงนี้น่าจะส่งผลนะครับที่ดีต่อตัวคุณนะครับเนี่ยแหละครับแล้วก็หมายเลข9นะครับมันนะครับมันฝึกจิตมันเจริญภาวนานะครับและท่านเนี่ยจะบอกกับคุณอีกว่านะครับการสวดมนต์แผ่เมตตานะครับกรวดน้ำอะไรต่างๆเนี่ยท่านได้รับนะครับถ้าคุณทำอยู่แล้วบ่อยๆนะครับคือสิ่งที่ดีแต่ไพ่ใบเนี้ย21เนี่ยมันขึ้นมาอันนี้สำหรับบางคนนะครับมันเป็นไพ่ของแบบความไม่ซื่อสัตย์อะไรต่างๆหรือความจริงต่างๆที่คุณกำลังรอเนี่ยมันอาจจะปรากฏก็ได้ในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับดังนั้น บุญกุศลนะครับมันส่งผลให้คุณได้พบเจอสิ่งดีๆอยู่แล้วและท่านก็จะบอกกับคุณว่าบุญกุศลที่คุณได้สะสมมามันทำให้ชีวิตของคุณได้เปิดเผยความจริงบางอย่างอะไรที่มันซ่อนไว้ มันจะถูกเปิดเผยขึ้นมานะครับ และท่านนะครับก็อยากจะให้คุณเนี่ยอยู่ในความสงบนะครับ อยู่ในความสงบในที่นี้คือเจริญสติเจริญภาวนาหรืออยู่กับปัจจุบันขณะนะครับ อยู่กับลมหายใจต่างๆเหล่านี้นะครับ ต้องบอกว่า ท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่เป็นเหมือนเทวดาก็ได้นะครับ ที่อยู่ประจำบ้านนั้นอยู่แล้ว หรือสถานที่นั้นอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นพลังงานที่ดีๆนะครับ เป็น high vibration นะครับ ที่เหมือนคอย ดูแลนะครับ คุ้มครองบ้านคุณอยู่นะครับ ก็ อาจจะเป็นข้อความ message ทั้งหมดประมาณนี้เลยครับ